สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ก็ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ของจังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะ มีการยกเลิกห้องพักเลื่อนการเดินทางไปแล้วกว่าร้อยละยี่สิบค่ะ แต่ก็พบว่าแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนั้นก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวคึกคักอยู่นะคะ จะไปติดตามจากคุณพัสราจิตคำรายงานสดจากท่าเทียบเรืออ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตค่ะ คุณพัสราคะ
ได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้านานกว่าหนึ่งเดือนค่ะ เมื่อมีการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ก็ยอมรับค่ะว่ามีผลต่อการตัดสินใจ แต่พวกเขามองว่าทุกพื้นที่นั้นก็ย่อมมีความเสี่ยงค่ะ สิ่งที่ทำได้นั่นก็คือการป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ บรรยากาศที่ท่าเทียบเรือท่องเที่ยวอ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ต ช่วงเช้าวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ มีนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆทยอยเดินทางมาเช็คอิน เพื่อลงเรือสำหรับออกทริปดำน้ำระยะสั้น หรือแบบหนึ่งวันหรือว่าครึ่งวันค่ะ มัคคุเทศก์บริษัททัวร์แบบ one day trip บอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาตามปกติ ส่วนหนึ่งเพราะว่าจังหวัดภูเก็ตไม่ได้กำหนดมาตรการในการกักตัวค่ะ แต่ก็มีบางส่วนที่ขอเลื่อนแล้วก็ยกเลิกทัวร์ออกไปก่อนเพราะไม่มั่นใจในสถานการณ์ อย่างไรก็ตามค่ะ ทางบริษัทได้มีการเน้นย้ำมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างเคร่งครัด แม้กระทั่งช่วงที่อยู่กลางทะเลด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนตอนนี้นะคะหนึ่งการตรวจอุณหภูมิมีนะคะแล้วก็เจลล้างมือเราก็มีให้นะคะรวมถึงนะคะ เเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่แมสกันตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะอยู่ในทะเลคุณก็ต้องใส่นะอยู่บนเรือคุณก็ต้องใส่ถ้าจะไม่ใส่อย่างเดียวก็คือ คุณอยู่ในกรุ๊ปที่อยู่ในกรุ๊ปของคุณเองแล้วก็มี social distance กับกรุ๊ปอื่นนะคะ เข้าใจค่ะทุกคนเข้าใจและปฏิบัติตาม
ขณะที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาส่วนใหญ่เดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะ โดยวางแผนการเดินทางไว้ล่วงหน้านานกว่าหนึ่งเดือน สำหรับช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ค่ะ แต่เมื่อเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีผลต่อการตัดสินใจค่ะ แต่พวกเขาก็บอกว่าทุกพื้นที่นั้นมีความเสี่ยงจึงพยายามป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ
เราถือว่า เราคิดว่าเราอยู่ที่ไหนมันก็คงมีความเสี่ยงเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราก็อยากจะช่วยผู้ประกอบการในในที่ต่างๆด้วยไงว่าเฮ้ยเรา ไหนๆก็คือเขาก็เขาเรียกว่า เจ็บเจ็บปวดมาเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็เองเราก็ยังคงคงคงช่วยเหลือกัน แล้วก็ในฐานะที่เราสามารถป้องกันตัวเราด้วยแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าอ่าเราอยู่แล้วจะ มีความเสี่ยงมาก
ไม่ถอดแมสค่ะถ้าไม่ได้แบบทำอะไรก็ไม่ถอดแมส ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าอยู่ที่กรุงเทพก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วอยู่ที่นี่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ป้องกันตัวเองดี
แม้จังหวัดภูเก็ตจะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ก็ยังไม่มีการออกคำสั่งมาตรการกักตัว ทำให้นักท่องเที่ยวยังคงเข้ามาใช้บริการและเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะพื้นที่โล่งอย่างชายหาดหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติค่ะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด อย่างเช่นหาดป่าตองในช่วงเย็นค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวออกมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ซึ่งสังเกตได้ว่าแต่ละคนก็จะสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างเป็นกลุ่มของตัวเองค่ะ สำหรับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดภูเก็ตล่าสุดก็พบว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบ คนค่ะ ทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมเฉพาะระลอกเดือนเมษายนแล้ว เจ็ดสิบสี่ คนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางออกไป ดำน้ำดูปะการังเป็นระยะสั้นๆค่ะ อยากเป็น one day trip หรือว่าการออกทัวร์ครึ่งวันค่ะ บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้อาจจะเงียบเหงานิดนึง เพราะว่าตอนเช้านั้นก็มีการทยอยออกเรือกันไปมากแล้วค่ะ แล้วก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็นค่ะ ซึ่งสถานการณ์หลังจากนี้ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอาจจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเป็นอยู่ในช่วงวันหยุดยาวค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณภัสราค่ะ